สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโคตรข่าวขำบวก 5 มาแล้วครับ ทหารไทยนั้นขึ้นชื่อนะครับ ว่ารบเก่งวินัยแกร่ง แต่ยามร้างลาจากศึกรบแล้วบอกได้เลยว่าศึกรักก็ไม่แพ้กันนะครับ บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆทหารคนนี้ครับกำลังจะขอแฟนแต่งงานครับ โอ้โห มาคนเดียวอยู่กัน2ต่อ2นี่มันก็ธรรมดาเกินไปครับ เรียกกันว่ามาทั้งกองพันมาล้อมเธอคนนี้ไว้ครับ เข้าใจว่าคงรักกันจริงแหละครับ ไม่งั้นคงจะวิ่งหนีไปแล้ว แต่อีกอารมณ์หนึ่งก็เป็นไปได้นะครับว่าที่ไม่วิ่งหนีเนี่ยกลัวว่าเพื่อนๆเนี่ย <laughs> หลายสิบคนอยู่นะครับจะวิ่งตามเอาได้แม่ขออย่างนี้ทำยังไงดีนะครับเนี่ยลีลาการขอแต่งงานของทหารไทยเราไม่ธรรมดา และแล้วน้องนางก็เลยลงเอยด้วยการบอกว่ายอมแต่งจ้า โอ้โห เท่านั้นแหละครับ กองพันแห่งความรักก็ตบมือกันเป็นเสียงเดียว สุดยอดจริงครับ ส่วนคลิปนี้ครับก็เป็นการขอแต่งงานเหมือนกันครับ แต่ว่าอาจจะไม่ลงเอยซะทีเดียวครับ มันมาลงเอา กลางหัวเลยทีเดียว โอ้โห จัดบรรยากาศกลางห้างครับ ผู้หญิงก็ออกเขินนิดหน่อย ผู้ชายบอกขอแต่งงาน ผู้หญิงโกรธมากครับ ไม่นัดแนะกันมาก่อน โอ้ ไปไม่เป็นเลยทีเดียว ขอดูอีกทีครับ เป็นไงบ้างครับเนี่ย โอ้โห อูคูเลเล่เสียงดังนักใช่ไหมคว้ามาเปี้ยง โอ้โห บอกได้เลยว่างานนี้เจ็บครับ งานนี้บอกได้เลยครับว่านอกจากอกหักแล้วเผลอๆเนี่ยหัวจะแตกอีกด้วย <laughs> เรามาทิ้งท้ายที่เรื่องราวของอกหักเหมือนกันครับ แต่ไม่ใช่เรื่องของหัวใจนะครับ แต่เป็นเรื่องของกล่องดวงใจ แม้ขี่จักรยานดีๆไม่ชอบขึ้นไปเล่นท่าไอ้เพื่อนก็รักเหลือเกินพัวโอ้ยไปดูภาพช้าอีกทีครับดูแล้ว เกินกว่าจะบรรยายได้ครับ เดี๋ยวเต้ขออนุญาตไปหายใจลึกๆสัก 2-3 ฟอดนะครับ กลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ